2012 ระหว่างสโมสรระยองfc เปิดบ้านรับการเยือนของสโมสรสระแก้วซิตี้ต่อไปเป็นนามผู้เล่นของทีมสโมสรสระแก้วซิตี้
เราคือระยองfc สุดขอบฟ้าบูรพาเราไม่แพ้ใคร เก่งจากในเรารวมใจสู้ไม่หวั่นไหว หล่อล้อมรวมใจรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว ให้โลกรู้ว่าเราคือระยองfc สุดขอบฟ้าบูรพาเราไม่แพ้ใคร เก่งจากในเรารวมใจสู้ไม่หวั่นไหว หล่อล้อมรวมใจรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว ให้โลกรู้ว่าเราคือระยองfc
5-0นะเขายัง โอ้น่ะมันเอาไปอยู่
ระยองfc
มันอึดอัดมันจะตายมันทำประตูไม่ได้3 แมตช์แล้ว
โยนโยน ไอ้แม่งตาย
วันนี้ชุดสวยด้วยแล้วแถมเล่นดีด้วย เขาเล่นดีนะ ยอมรับว่าเขาเล่นดี ยายังแพ้เม็ดเดียวนะอย่าลืมนะ บ้าแม่งตกบ่อย ดีกันแล้ว บอลมันต้องหมดกันที่วัดกันที่ท้ายๆ แล้วโดนดอก บอย ความมั่นใจมัน
นิดเดียวนิดเดียว 2-1ก็ไม่มีเลย
เดี๋ยวมึงเจอหวดคืนแล้วจะหลับ
ยังไม่ได้ ได้แล้ว นิดเดียว
มันลื่นไม่ได้จังหวะ
ยังไม่ได้
ผลการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสโมสร FC ยังเสมอกับสโมสรสระแก้วซิตี้ไปก่อน0-0ครับ
เฮ้ยไอ้ตอนนั้นโดนเต็ม ใบเหลืองอะไปไหนใบเหลืองอะ อย่าไปพูดอย่างนั้น ไม่ดี เดี๋ยวเกิดใครไปทำรถพังขึ้นมาจะทำไง หวดหน้าแม่ง ถ้ามันล้มฟาว บอกแล้วกู
ประมาทเกินไปไปโม ประมาทเกินไป
ยังไม่ต้องลงเลยลงไม่ได้หรอก เสียบแม่งไอ้เหี้ยเนี่ยมันไส้ ไม่ค่อยอยากจะออกว่า โอ้ต้องรีบออกมาช่วยหน่อย เฮ้ย
10 นาทีอ่ะ
เจ็ด
เร็ว
ยิง
ดูดิ
โดน ขวาครับ เล่นซะเลยหมดแล้ว
คู่เรานะครับก็เป็นสโมสรสระแก้วซิตี้ครับผมมาชนะระยอง FC ด้วยสกอร์ 1-0
แมตช์แรกในบ้านแล้วครับแมตช์ทำลายสถิติด้วย
เราต้องยอมรับ
เรายอมรับสระแก้วมาดีมาดี
สระแก้วมาดี
เขามาดีด้วย
ระยอง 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 ระยอง
ต้องยกเลิก เยี่ยม น่าสงสาร ครับ ก็มีนะครับ ความกัน มีโอกาส30 แต่ไม่มีใครคนครับ ครับ พฤษภาคมครับเป็นของเกมเหลือเส้นทางแข่งขันที่ยาวไกลนะ ครับนี้นะครับก็มีทั้งหมด34นัดนะครับก็ ที่ใช่ครับก็เป็นการไปที่นะครับ